ก็ประสบการณ์ครั้งแรกกับเมนูเต่าบินครับ อันนี้เป็นโกโก้เย็น แต่ว่าความตลกโปกฮาคือแก้วนี้ได้ฟรีนะครับ งงเลยนะ ไม่คิดว่าจะได้มาฟรีๆนะ ลองไปดูในคลิปกันเลย
อร่อยมาก มันจะมีฟองๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองนะคะตู้เต่าบินนะคะ อย่างที่ทุกคนรีวิวกันมานะคะ วันนี้เรามาดูกันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะ จะสั่งอะไรนะคะ เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นได้ลองเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ
เวอร์
ไม่เคยลอง อุ้ยอะไรอ่ะ นะคะ Add to start นะคะ สั่งเครื่องดื่มนี่คือเมนูที่แนะนำนะคะ วันนี้เราจะมาสั่งโกโก้เย็นปึ๊บคลิกเข้าไปนะคะที่โกโก้เย็น เป็นโกโก้นมโกโก้แล้วโกโก้เย็นอยู่ไหนอ่ะ แน่อันนี้ใช่ไหม จะเอาปั่นโอริโอ้ป่ะ
อืม
นี่นะคะโอรีโอ้ปั่นภูเขาไฟนะคะ55 บาท คลิกเข้าไป จะให้เลือกระดับความหวานนะคะ เลือกแบบหวานน้อยไม่ใส่น้ำตาลหวานน้อยหวานพอดีหวานมากหวาน3โลกก็ได้นะคะเอาหวานเท่าไหร่คะ
ขอน้อย
หวานน้อยหลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกหลอดแล้วก็รับฝาด้วยนะคะ โอเคซื้อเลยปุ๊บคลิก เงินสดนะคะปุ๊บ แล้วก็ใส่เหรียญโอเคใส่แบงค์เข้าไปนะคะ เงินทอนจะออกมาที่ไหนห้องรับเงินทอนรับเงินทอนตอนนี้ค่ะ สถานะสมาชิกตึ๊ดโอเคเรียบร้อย อันนี้เป็นการสะสมแต้มนะคะโอ้ต้องครบ30 แก้วนะคะถึงจะได้ฟรี อีกอันนะคะ โอเคเรียบร้อยปิดนะคะปึ๊บ อันนี้จะพร้อมเสิร์ฟในอีก78 วินาทีนะคะ ระหว่างนี้คือเขาก็จะอธิบายนะคะว่าตอนนี้มันทำอะไรอยู่ คืออะไรอ่ะ
กดไปดูดิ
เราทำอะไรคือ
เดี๋ยวเรา
เราทำการคืนให้คุณเรียบร้อยกรุณานำแก้วออกและเลือกวิธีรับเครื่องดื่มฟรี รับเครื่องดื่มใหม่ฟรี
อะไรวะ
เขาทำแก้วหก
อ๋อในเครื่องทำหกเหรอ
อันนี้คือ
เขาบอกให้เอาแก้วออกก็เอาออกแล้วดิ
โอเคปิดละ เอาใหม่เขาจะให้เราฟรี
แต่แก้วนี้คือแก้วฟรี
เราจะดูว่าเขาให้ฟรีไหม
อ๋ออยู่ๆมีให้ฟรีด้วยเหรอ
ไง เดี๋ยวเราเครื่องดื่มฟรี
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะเขาทำแก้วหก
อ๋อเหรอ
เอาใหม่ปึ๊บไป เอาหมด
อ๋อโกโก้
ไม่อ่ะโกโก้
โกโก้เย็น อืม
อันไหนเอ่ยโอเคโกโก้เย็นค่ะแทนหวานพอดีเนาะ
ก่อนน้อยเนี่ย อ๋อคือเครื่องดื่มมันหมด
อ่ะ
แล้วคือหมายความว่าโกโก้นี้คือได้ฟรี
ที่เมื่อกี้เขาเขียนก็คือบอกว่า เขาทำแก้วหก คุณจะได้รับเงินทอนแล้วก็เครื่องดื่มฟรี
อ๋อฮะ
อันนี้คือเราได้เงินทอนแล้วแต่ว่าเป็นเหรียญหมดเลยนะคะ เราก็เลยได้เครื่องดื่มฟรีมาแก้ว
อ่า อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นก็คือตัวโอริโอเนี่ยมันสั่งต่อไม่ได้แล้วก็คือหมดแล้ว
หนึ่ง ใช่ที่คือเขาจะให้ตัวฟรีที่เป็นตัวอื่นนอกจากโอริโอคิดว่าอย่างนี้นะ เฮ้ยตลกดีอ่ะ
การกินครั้งแรก
การกินครั้งแรกก็เซอร์ไพรส์
ได้กินฟรีว่ะแต่ว่าไม่ได้เมนูที่ต้องการรออีกประมาณ50วิเนาะถ้ามาอยู่ตำแหน่งที่แบบใจกลางเมืองเนี้ยก็นานเหมือนกันนะมันมีบอก process ด้วยว่ากำลังทำอะไร
มันมาตั้งนานมากแล้วใช่ใช่กำลังเติมนมอยู่นะคะตอนนี้
อีก2วิอีก2วิ เครื่องดื่มมาแล้ว
แล้วหลอดอยู่ไหนวะไม่มีหลอด
เฮ้ยเครื่องดื่มมาแล้ว
พร้อมแล้วค่ะพร้อมกดแล้วคือ
ยังไง
นี่ก็คือ
ตัวแล้ว ปิดฝา
สภาพนะคะ
แล้วหลอดอ่ะ
หลอดไม่มีให้เนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เลือกหลอดแล้วไหมเหรอ
น่าจะหมด นี่เลย นี่ก็คือเครื่องดื่มฟรีนะคะที่เราได้นะคะไม่แย่นะเป็นโกโก้เย็น
อ่ะ สรุป ไม่มีหลอด
ไม่มีหลอดเพราะว่า
แล้วแดกไงวะ
คนเมื่อกี้ก็ไม่มีหลอด
เอาเหรอ
สะดวกเลย
อ่ะ
นี่ค่ะมาลองชิมรสชาติกัน
ชิมดิ
อร่อยมากมันจะมีฟองๆอ่ะ
เฮ้ย ก็อยู่ตรงนี้แหละตำแหน่งฟองฟอง
มันจะมีฟองนมอะค่ะมันแบบ
เหรอ
รู้สึกอร่อยมากเลย
เหรอ
ใช่ใช่ลองกินไหม เป็นไงคะ
เข้มข้นดิ
เออ อร่อยเนาะ ประเด็นคือเราได้ฟรี เย้
ที่ชอบคือได้ฟรี
โชคดีมากเลยที่เราได้ฟรีอะเพราะว่าเราเดินสั่งเมนูที่เราเดินสั่งเมนูอะไรนะโอริโอปั่นแต่ว่า เขาบอกว่ามันแก้วหมดหรือว่า
ไหนดูซ่าโอริโอดิ
อันนี้คือซ่าโอริโอนะคะ
อ๋อนี่
คือจริงๆเขาใส่ process อะผงโอริโอแล้วก็ใส่น้ำตาลละ
แล้วมันคงจะเช็คอีกทีว่าแบบเครื่องดื่มอาจจะหมด
เครื่องดื่ม ใช่ส่วนผสมบางอย่างอาจจะหมดค่ะเขาก็เลยให้เราดื่มเครื่องดื่มฟรีมาเครื่องดื่มฟรีที่เราจะสั่งนะคะจะไม่ได้เมนูเดิมคือตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คือเป็นโกโก้เย็น
ไหนดูโลโก้
นี่เป็น Tao Bin นะคะ
โอเคอ่ะอยากบอกอะไรพิเศษ
เป็นประสบการณ์ครั้งแรกค่ะที่ได้กดตู้นี้นะคะอันนี้นะคะก็เรามากดอยู่ที่ตรงตู้ตรง BTS สยามนะคะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะถ้าสั่งแบบปกติ
ถ้าราคาปกตินะคะถ้าตอนแรกที่เราจะสั่งเป็นโอริโอเนี่ยจะอยู่ที่55 บาท
ก็คือตัวโอริโอแก้วนี้ไซส์ 55
ใช่โอริโอ 50เป็นโอริโอปั่นนะคะ
แล้วก็โกโก้ โอปั่น
โกโก้น่าจะเมื่อกี้ดูไม่ทัน
ตะกี้ 35ป่ะเหมือนเห็น35
น่าจะประมาณ35หรือว่า45ไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อฮะ
ใช่เพราะว่าของเรามันขึ้นฟรีเราก็เลย ไม่ทราบว่าราคาจริงๆเท่าไหร่
แต่ถ้านับจากรสชาติเนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ข้นที่สุดอะแต่ว่าข้นแบบกำลังดีแล้วก็ถ้านับแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับกินตามตลาดอะไรเงี้ยบางที่อาจจะมี25
ใช่ ใช่
30แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นแบบหวานนมอันนี้มันสามารถสั่งได้ว่าแบบหวานน้อยไม่หวานหรืออะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเท่าที่กินก็รู้สึกว่าได้เป็นรสชาติโกโก้เนาะอืม
อร่อยมาก แล้วก็ฝาของเขาเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาโอเคนะค่อนข้างดีก็คือมีช่องเสียบหลอดนะคะ แล้วก็ตรงนี้
แต่ไม่มีหลอด
หลอดเราหมดนะคะ เพราะว่าคนก่อนหน้าก็คือหมดเหมือนกัน อันนี้เราสามารถยกซดได้เลย
คือแสดงว่า ตู้นั้นเนี่ยมันปล่อยหลอดออกมาแล้วคนอาจจะหยิบหลอดมากกว่าหนึ่งอัน
หลอดมันติดอะค่ะ โอ้ติดใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ โอเคอ้าวสรุปเราได้หลอด
อ๋อคนก่อนนะ สรุปว่าเราได้หลอดมา
เขาบอกว่าหลอดมันติดนะ <laughs> งงเลย
เพราะว่าเราไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้
อ๋อ แสดงว่าหลอดมันติดในเครื่อง
เราหาช่องใส่หลอดไม่
แต่เราหาช่องใส่หลอดไม่เห็นนะ
เราหาช่องใส่หลอดไม่เจอนะคะก็สำหรับใครนะคะ อยากจะมาลองนะคะ เมนูในเต่าบินนะคะ ก็ลองมาเลือกได้ข้างๆตู้ก็จะมีบอกนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ถ้าหากว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรดี เราก็ลองมาเลือกข้างๆได้ หรือว่าดูรีวิวได้ตามออนไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะมากดตู้นะคะ
เขามีกี่เมนูอะตะแก
แล้วก็เวลา มีเป็นร้อยเมนูเลยค่ะ แล้วก็สามารถเลือกได้แบบเป็นปั่นก็ได้นะคะ
อืม
เป็นแบบธรรมดาก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาในการทำนะคะ ของแต่ละเมนูนะคะ ก็จะแตกต่างกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือคนก่อนหน้าเนี้ยเขาสั่งเป็น ตัวที่มันเป็นเวย์ โปรตีนเวย์นะคะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่สะดวก shake เอง เราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะคะ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 50 กว่า 50 up 60 กว่านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็น whey isolate ด้วย ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็ลองมากดเล่นตู้นี้ได้นะคะ ลองดูเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ รอบนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โอ้โห โอเคน้ำแข็ง ดูหน้าตาโกโก้มันนะ
อืม